เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับพาคุณผู้ชมไปกินข้าวเหนียวปิ้งนะครับอย่างที่จังหวัดสตูลนี่ถือว่าเป็นสูตรโบราณฟ้าไม่ทันจะสางนะครับก็ขายเกือบจะหมดแล้วนะครับส่วนที่จังหวัดอ่างทองนี่ก็ถือว่าเป็นสูตรที่สืบทอดกันมานับสิบปีเช่นเดียวกันครับ ห่อใบตองแล้วนำขึ้นไปปิ้งบนเตาถ่านจนความหอมของกะทิและข้าวเหนียวส่งกลิ่นไปทั่วทำให้นักท่องเที่ยวอดใจไม่ไหวจริงๆที่จะแวะมาชิมนะครับนี่เป็นเอกลักษณ์ของข้าวเหนียวปิ้งสูตรโบราณที่ตลาดย้อนยุคภายในวัดม่วงตำบลหัวตะพานอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองที่ยังคงรักษาสูตรเดิมเอาไว้และอีกส่วนก็ยังต่อยอดนำไส้ต่างๆมาทดลองจนเกิดความแตกต่างนะครับ เจ้าของร้านเล่าให้ฟังว่าสูตรทำขนมเนี่ยสืบทอดมาจากรุ่นพ่อรุ่นแม่ครับแล้วก็ขายมานานกว่าสิบปีก็จะมีการนำข้าวเหนียวไปผัดกับกะทิน้ำตาลแล้วก็เกลือเหมือนกับข้าวต้มผัดปล่อยให้แห้งก่อนแล้วก็นำข้าวเหนียวมาห่อใบตอง
นี่หน้ากล้วยเหรอคะ
นอกจากนี้ยังมีไส้ที่ดัดแปลงเพิ่มเติมอย่างเช่นถั่วเหลืองมะพร้าวอ่อนแล้วก็มันม่วงซึ่งนอกจากไส้ที่ต้องปรุงให้รสชาติแบบพอดีแล้วความแรงของไฟก็ต้องพอดิบพอดีเช่นกันครับ
หวานกับ หวานน้อยๆไม่มากไปกินกับข้าวเหนียวมูนที่เราทำมันก็จะ
ค่ะ
หวานมันเค็มอร่อยตรงตัวพอดี
อืมค่ะ แล้วเราย่างด้วยเตาถ่าน
ใช่ก็จะหอม
ค่ะ
เวลาย่างแล้วใบตองก็จะทำให้หอม
เรามีเคล็ดลับเรื่องไฟไหมคะพี่
แล้ว ไฟก็ต้องคุมให้ไม่แรงมากแล้วก็ไม่อ่อนมาก
ค่ะ
ถ้า มันไม่พอดีกับ กับมันจะถ้ามันแรงมากมันก็ไหม้มันก็ไม่อร่อย
อืม
ถ้าอ่อนมากมันก็ไม่อร่อย
อืม
เพราะมันจะทำให้ข้าวเหนียว ไม่มีความอร่อยอ่ะมันต้องพอ
ค่ะ
ใครที่อยากจะชิมข้าวเหนียวปิ้งโบราณคุณผู้ชมไปได้ที่ตลาดย้อนยุควัดม่วงอยู่ที่จังหวัดอ่างทองนะครับเขาจะขายเฉพาะวันเสาร์และวันอาทิตย์รวมถึงเทศกาลสำคัญต่างๆเท่านั้นถ้ากังวลว่าจะไปแล้วไม่เจอโทรไปถามก่อนได้ครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สอง แปด เก้า หก แปด หก ข้าวเหนียวปิ้งที่นี่เขาขายสามชิ้นยี่สิบบาทนะครับ จากจังหวัดอ่างทองพาไปดูข้าวเหนียวปิ้งสูตรโบราณที่จังหวัดสตูลกันบ้างอันนี้ก็น่าสนใจครับที่คุณผู้ชมเห็นฟ้ามืดแบบนี้เพราะถ้าหากจะกินข้าวเหนียวปิ้งที่นี่ต้องมาก่อนฟ้าสางไม่งั้นก็ต้องลุ้นนะครับว่าจะมีให้ซื้ออยู่หรือเปล่าเพราะเขาทำขายแค่วันละแปดกิโลกรัมเท่านั้นที่นี่คือร้านข้าวเหนียวปิ้งในตำบลควนโดนอำเภอควนโดนจังหวัดสตูลนะครับแล้วก็ขายมานานกว่าหกสิบปีแล้ว เอกลักษณ์ที่เห็นชัดนี่ครับเริ่มตั้งแต่วิธีการปิ้งเลยเขาจะใช้เป็นเหล็กหนีบครั้งละสี่ห่อแบบนี้แล้วก็ค่อยๆปิ้งกลับไปกลับมาซึ่งจริงๆเหล็กเนี่ยไม่ได้ใช้นะครับในอดีตใช้ไม้ไผ่แทนเหล็กเหล่านี้ด้วยครับ ส่วนถ่านก็จะใช้พรกพร้าวหรือว่าถ่านที่ทำมาจากกะลามะพร้าว นี่ยังไม่นับรวมกับความลงตัวของสูตรนะครับ ทั้งข้าวเหนียวกะทิน้ำตาลและเกลือ และยังมีไส้เฉพาะของทางร้านทำให้ข้าวเหนียวปิ้งที่นี่มีลูกค้ามารอซื้อตั้งแต่ตะวันยังไม่ขึ้นเลยครับ
มีไส้เผือก บางวันก็ไส้กุ้ง เนี่ยก็แค่นี้แหละ ไม่เยอะครับ ค่ะ ไม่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 ได้แต่ว่าก็ซื้อไปกินกินทานกับทุเรียนนั้น
ความพิเศษของความอร่อยของข้าวเหนียวของของของม้าเป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟัง
ก็ให้ถึงแล้วก็ให้ให้มันถึงกะทิแล้วก็เกลือน้ำตาลผสมให้ ปริมาณเท่ากันมันก็มันก็
ลูกค้าบางส่วนอย่างเช่นพี่ผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าข้าวเหนียวปิ้งเนี่ยต้องกินตอนร้อนๆยิ่งถ้าได้กินคู่กับชาร้อนด้วยแล้วโอ้โหยิ่งอร่อยครับหรือว่าจะจุ่มลงในชาร้อนไปเลยอ่านี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่อยากจะแนะนำคุณผู้ชมไปลองทำตามกันได้นะครับสำหรับข้าวเหนียวปิ้งที่ร้านนี้ขายชิ้นละห้าบาทครับอยู่บริเวณปากทางเข้าตลาดนัดวันพุธหรือว่าตลาดนัดเทศบาลตำบลควนโดนอำเภอควนโดนจังหวัดสตูลสอบถามทางได้ที่ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สาม เจ็ด สี่ สาม ห้า แปด นะครับ ใครที่อยากจะชิมอาจจะต้องตื่นเช้ากันนิดนึงนะครับเพราะว่าร้านเขาเปิดตั้งแต่ตีห้าและข้าวเหนียวปิ้งจะขายถึงแค่เจ็ดโมงเช้าเท่านั้นซึ่งบางวันอาจจะหมดก่อนเจ็ดโมงเช้าด้วยซ้ำวางแผนกันให้ดีๆนะครับ